อยากให้ลูกเก่งวิทย์นะครับ เล่มนี้เลยนะครับ เกี่ยวกับร่างกายของเรานะครับ เป็นหนังสือบอร์ดบุ๊กนะครับ เดี๋ยวให้ดูหน้านี้เลย อันนี้เป็นหน้าคู่นะครับ เกี่ยวกับกล้ามเนื้อนะครับ ยืดหยุ่นนะครับ สีชมพูภายใต้ผิวหนังของเธอจะช่วยให้เธอเดินวิ่งหรือเต้นรำนะครับ นี่ดูภาพประกอบซะก่อนนะครับ แล้วก็มีคำบรรยายแบบนี้ กระดูกทุกชิ้นในร่างกายของเธอจะเชื่อมต่อกันนะครับ จนกลายเป็นโครงกระดูก เชื่อมกัน เชื่อมกันนะครับ เวลาอ่านก็อ่านแบบนี้ให้ลูกฟังนะครับ หรือว่าถ้าลูกอ่านได้แล้วก็ให้เขาอ่านเองนะครับ นี่นี่มีตรงนี้ด้วยเห็นไหม โอ้โอดูเหมือนว่ากระดูกชิ้นนี้จะหักอยู่นะ ไม่ต้องกังวลไปนะ กระดูกสามารถนะครับ งอกกลับมาเชื่อมกันได้ใหม่นะครับ นี่มีคุณหมอด้วยนะครับ อ่า เดี๋ยวให้ดูปกนะครับ ปกแบบนี้ร่างกายของเรานะครับ เปิดมาก็เป็นแบบนี้เลย นี่เปิดได้ด้วย เล่น เล่น เล่นมันเลยนะครับ เปิดปุ๊บ ปอดหัวใจตับ แบะ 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 แบบนี้นะครับ เออ น่ารักไหม น่ารักไหมนะครับ เปิดได้ เปิดได้ อะไร เปิดได้ก็เปิดไปเลยนะครับ นี่ เปิดได้ ปึ๊บ เห็นไหม เออ นะครับ ลูกฉลาดแน่นอนเลยครับ แต่ว่าตัวหนังสือเยอะนะครับ อาจจะต้องอ่านให้เขาฟังนะครับ ประมาณนี้นะครับ ใส่ตะกร้าไว้ให้ ร่างกายของเรา